ในยุคที่ AI อย่าง ChatGPT เข้าถึงได้ง่าย นักเรียนและนักศึกษาทั่วอเมริกากำลังหันมาใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการทำการบ้าน ทำรายงานและทำข้อสอบมากขึ้น ส่งผลให้เกิดวิกฤตความน่าเชื่อถือในระบบการศึกษาอย่างรุนแรง สถาบันการศึกษาหลายแห่งจึงหันกลับมาใช้วิธีการสอบแบบดั้งเดิมก็คือ Blue Books หรือสมุดข้อสอบเขียนด้วยลายมือ โดยสมุดกระดาษเล่มเล็ก Blue Book นี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หวาดกลัวของนักเรียนอย่างมาก และปัจจุบันกำลังกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในฐานะวิธีการสอบที่ยุติธรรม โดยไม่มีการช่วยเหลือจากอินเทอร์เน็ตหรือ ChatGPT Blue Book คือสมุดเปล่าที่นักศึกษาจะใช้เขียนเรียงความ หรือสอบข้อเขียนในห้องเรียนแบบปากกากระดาษ มักพบในระดับมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะช่วงสอบปลายภาค ในอดีตหลายคนรู้สึกกดดันกับการเรียนวิเคราะห์หัวข้อยากๆ ภายใต้เวลาที่จำกัด แต่ในยุค AI ปัจจุบันที่ ChatGPT สามารถเขียนเรียงความแทนได้ทันที ทำให้มหาวิทยาลัยหลายแห่งกลับมาใช้ Blue Book เพื่อรับประกันว่านักเรียนจะต้องคิดและเขียนด้วยตัวเองแบบสดๆ ในห้องเรียน จากรายงานของ The Wall Street Journal พบว่ายอดขายสมุด Blue Book เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หลังการเปิดตัวของ ChatGPT ในช่วงปลายปี 2022 โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M เพิ่มขึ้นกว่า 30% มหาวิทยาลัยฟลอริดาเพิ่มขึ้นเกือบ 50% มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์เพิ่มขึ้นถึง 80% ภายใน 2 ปีที่ผ่านมา ขณะที่บริษัท Rolling Spring Paper Products ซึ่งเป็นผู้ผลิต Blue Book รายใหญ่ของสหรัฐ ระบุว่ายุค AI กลายเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของพวกเขากลับมาคึกคักอีกครั้ง การใช้ Blue Book มีข้อดีหลายประการ เริ่มตั้งแต่ป้องกันการคัดลอก เนื่องจากนักเรียนต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้น ทำให้ไม่สามารถคัดลอกคำตอบจาก AI หรือแหล่งข้อมูลออนไลน์มาได้โดยตรง เน้นการคิดแบบทันที การเขียนด้วยลายมือจำกัดความเร็วในการตอบ ช่วยให้นักเรียนต้องใช้ความคิด และจัดระเบียบความคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะเขียนลงไป วัดความเข้าใจที่แท้จริง การสอบแบบนี้ทำให้ครูสามารถประเมินได้ว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้งหรือไม่ เพราะคำตอบที่ออกมาจะเป็นการสะท้อนความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมา และเรียบเรียงขึ้นมาด้วยตัวเอง แม้ว่า AI อย่าง ChatGPT จะมีประโยชน์ในด้านการเรียนรู้ เช่นการอธิบายแนวคิดยากๆ หรือช่วยฝึกเขียน แต่การใช้งานอย่างไม่เหมาะสม กลับส่งผลให้เกิดพฤติกรรมโกงอย่างแพร่หลาย จากผลสำรวจล่าสุดพบว่า 89% ของนักศึกษาวิทยาลัยในสหรัฐ ยอมรับว่าเคยใช้ ChatGPT ในการทำการบ้าน ในขณะเดียวกันเครื่องมือตรวจจับการโกงด้วย AI ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ยังไม่สามารถตรวจจับได้แม่นยำ ทำให้หลายมหาวิทยาลัยเริ่มรู้สึกว่าไม่มีทางเลือก นอกจากต้องกลับไปใช้ระบบสอบแบบลายมือ เยาวชนอเมริกันยุคใหม่เริ่มมองว่าการศึกษาเป็นเกมเดิมพันสูง ที่สามารถใช้ AI หรืออัลกอริทึมโกงระบบให้ผ่านไปได้โดยไม่ต้องใช้ความรู้จริง ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ครูผู้สอนควรปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เข้ากับยุคสมัย แทนที่จะมุ่งเน้นแค่การให้นักเรียนท่องจำเนื้อหา ครูอาจต้องสอนให้นักเรียนรู้จักการใช้ AI ให้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ เช่นการสอนให้ AI เป็นผู้ช่วยในการค้นคว้าหาข้อมูล หรือเป็นผู้ช่วยในการจัดโครงสร้างงานเขียนเบื้องต้น แต่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำงาน นักเรียนต้องเป็นผู้ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และลงมือทำด้วยตัวเอง การใช้ Blue Book เป็นเพียงหนึ่งในแนวทางที่โรงเรียนในสหรัฐเลือกใช้ เพื่อรักษาคุณค่าของการเรียนรู้ที่แท้จริง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างความตระหนักให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าการเขียนข้อสอบด้วย Blue Book จะช่วยลดโอกาสการโกงได้ แต่ก็มีข้อจำกัดสำคัญ ดร.ฟิลิป ดีบัน อาจารย์จาก Covenant College รัฐจอร์เจีย ให้ความเห็นไว้ว่าการเขียนเรียงความในห้องสอบไม่สามารถทดแทนกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการค้นคว้าอย่างลึกซึ้งขึ้นจากการทำรายงานนอกเวลาได้ การพึ่งพาแต่การสอบแบบเขียนมือ อาจทำให้เราสูญเสียทักษะสำคัญที่จำเป็นต่อการพัฒนาทางวิชาการในระยะยาว การกลับมาใช้ Blue Book เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น หากต้องการแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืน จำเป็นต้องมีมาตรการเสริมเพิ่มเติม เช่นการพัฒนากฎหมาย และระเบียบการใช้ AI ในระบบการศึกษา ปรับรูปแบบการเรียนและการสอน และการประเมินผลให้หลากหลาย และเน้นกระบวนการคิด และพัฒนาเครื่องมือ AI Detection ให้มีความแม่นยำ และน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น การรับมือกับ AI ไม่ใช่แค่การห้ามใช้ แต่ควรเป็นการรู้เท่าทัน และสร้างวัฒนธรรมการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบในทุกระดับของการศึกษา การรายงานของ The Wall Street Journal ระบุว่าการที่นักศึกษาใช้คอมพิวเตอร์ในการทำการบ้านและโกงข้อสอบเพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัยกำลังเป็นปัญหาที่แพร่หลายอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดตลาดสำหรับสินค้าที่ช่วยให้อาจารย์ผู้สอนป้องกันการใช้ ChatGPT ในชั้นเรียนได้ ในปัจจุบันนักเรียนและนักศึกษาต่างนิยมใช้ ChatGPT ในการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ เขียนรายงาน เขียนเรียงความและงานอื่นๆทุกประเภท ผู้สอนจึงต้องพยายามหาทางให้ผู้เรียนทำการบ้านด้วยตัวเอง อาจารย์ผู้สอนจากหลากหลายสาขาวิชา ตั้งแต่รัฐศาสตร์ไปจนถึงเศรษฐศาสตร์กำลังหันกลับมาใช้ข้อสอบแบบเขียนด้วยลายมือ หลายคนเลิกให้เขียนเรียงความจากบ้านเพราะรู้ว่านักศึกษาสามารถใช้ AI เขียนคำตอบได้อย่างง่ายดาย หันไปสั่งงานในงานเขียนในชั้นเรียน การอภิปรายด้วยตนเอง และการเขียนคำตอบด้วยลายมือ เมื่อตรวจสอบปริมาณการสืบค้นคำว่า ChatGPT ใน Google Search Engine ในสหรัฐอเมริกาตลอด 12 เดือนที่ผ่านมา พบว่าความนิยมของ ChatGPT นั้นขึ้นลงสัมพันธ์กับการกำหนดสอบในแต่ละเทอม พูดง่ายๆก็คือในช่วงสอบคนจะใช้จำนวนมาก พอสอบเสร็จก็เลิกใช้ นักศึกษาหลายคนในสหรัฐยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความรู้ทั่วไปของนักศึกษาไปแล้ว บางคนถึงกับรีบเริ่มใช้ ChatGPT ในการเขียนงานให้ส่งอย่างรวดเร็วกว่าชาวบ้าน เพราะกลัวว่าจะเข้าใช้เว็บในช่วงชุลมุนไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่นักศึกษาเท่านั้นที่มีความเสี่ยงที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อโกง ฝั่งนักเรียนก็ออกมาบอกว่าบางครั้งที่เว็บล่ม ก็เป็นเพราะพวกอาจารย์ที่เข้ามาใช้ ChatGPT ออกข้อสอบและตรวจงาน ซึ่งเรื่องทำนองนี้เคยเกิดขึ้นจริง โดยนักเรียนอเมริกันคนหนึ่งเคยจับได้ว่าอาจารย์ของเขาตรวจงานกลางภาค ซึ่งเป็นเรียงความหลักพันคำ โดยใช้เวลาแค่ชิ้นละไม่ถึง 5 นาที ข้อมูลเหล่านี้สามารถบอกได้ว่านักศึกษาและครูอาจารย์ มีแนวโน้มใช้ ChatGPT ในการโกงมากแค่ไหน เพราะการใช้เทคโนโลยีสามารถทำได้หลายแบบ เนื่องจากนักเรียนจำนวนมากใช้ ChatGPT เป็นเรื่องปกติ และใช้ในความเข้มข้นในระดับที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ช่วยหาข้อมูล วางโครงร่างงาน ตรวจแก้ภาษา บางคนใช้ทำงานสอบทั่วไป บางคนใช้ทำวิทยานิพนธ์ และมีแบบที่ใช้กันแบบเข้มข้น ชนิดที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทไปแบบยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวิชาเรียนชื่อว่าอะไร แน่นอนที่สุดว่าคงฟันธงไม่ได้อยู่ดี ว่าแนวโน้มในการโกงของนักศึกษาจะเพิ่มขึ้น และการคาดคะเนที่ว่านักศึกษาจำนวนมากจะใช้ ChatGPT โกงในการเรียนหนังสือ จึงไม่ใช่แค่การตั้งแง่ การจะคลี่คลายวิกฤตดังกล่าว ต้องตั้งต้นจากการเข้าใจวิธีการทำงานของ ChatGPT ข้อจำกัด รวมถึงทางเลือกยุทธศาสตร์ในการรับมือ และปรับใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ การกลับมาใช้สมุดข้อสอบ สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปรับตัวทางการศึกษาในยุค AI ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยต่างๆ อาจพิจารณาวิธีการประเมินผลการเรียน แบบที่ผสมผสานวิธีการแบบดั้งเดิม เข้ากับเครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ การสอนให้นักศึกษารู้จัก AI อย่างมีความรับผิดชอบ อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ที่ทุกสถาบันการศึกษาต้องนำมาใช้